สรุปข้อคิดจากภาพยนตร์เรื่อง The Secret Life of Walter Mitty
The Secret Life of Walter Mitty เป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า วอลเทอร์ มิทีซึ่งทำงานเป็นผู้จัดการฟิล์มภาพถ่ายที่นิตยสารไลฟ์มานานกว่า 16 ปี วอลเทอร์เป็นคนที่มีจินตนาการสูงมักจะฝันกลางวันบ่อยๆ โดยจินตนาการว่าตัวเองเป็นฮีโร่ในสถานการณ์ต่างๆ ชีวิตของวอลเทอร์เปลี่ยนไปเมื่อเขาได้รับมอบหมายให้ค้นหาภาพถ่ายที่หายไปสำหรับปกฉบับสุดท้ายของนิตยสาร ภาพนี้ถ่ายโดยช่างภาพมือฉมังชื่อชอนโอคอนเนอร์ ซึ่งมีชื่อเสียงในการถ่ายภาพที่น่าทึ่งในสถานที่ห่างไกลทั่วโลก การตามหาภาพที่หายไปนี้ทำให้วอลเทอร์ต้องออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก เช่นกรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ และเทือกเขาหิมาลัย การผจญภัยครั้งนี้ทำให้วอลเทอร์ได้พบกับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเคยแค่จินตนาการไว้ในความฝัน ระหว่างการเดินทางวอลเทอร์ได้เรียนรู้ที่จะกล้าเสี่ยง ออกจากความสบายในชีวิตประจำวัน และค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต เขาได้พบว่าโลกจริง ๆ นั้นน่าตื่นเต้น และสวยงามยิ่งกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้เสียอีก ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอแนวคิดสำคัญหลายประการเช่น 1. การค้นหาความหมายของชีวิต วอลเทอร์ค้นพบว่าการใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญและมีความหมายนั้นสำคัญกว่าการหลบอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ 2. การเอาชนะความกลัว วอลเทอร์เรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวและความลังเลใจ เพื่อทำในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อน 3. คุณค่าของการผจญภัย การเดินทางของวอลเทอร์ แสดงให้เห็นว่าการออกไปสำรวจโลกสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองและชีวิตของเราได้อย่างไร 4. ความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน วอลเทอร์เรียนรู้ที่จะซาบซึ้งกับช่วงเวลาปัจจุบัน แทนที่จะหลบหนีไปในโลกแห่งจินตนาการ 5. การค้นพบตัวตนที่แท้จริง ผ่านการผจญภัย วอลเทอร์ได้ค้นพบความเข้มแข็งและความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังนำเสนอภาพที่สวยงามของสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งช่วยเน้นย้ำถึงความงดงามและความน่าอัศจรรย์ของโลกที่เราอาศัยอยู่ The Secret Life of Walter Mitty เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ผู้ชมคิดถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ กล้าที่จะออกไปผจญภัย และค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ภาพยนตร์เรื่องนี้เตือนใจเราว่า บางครั้งการก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของเราอาจนำไปสู่ประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชีวิตดีๆ มีได้ทุกวันด้วยนะคะ